สวัสดีครับ พบกับผมอโณทัยฟาร์มนะครับ มื้อนี้นะครับ สิมาบอกนะครับว่า เฮ็ดจั่งใดนะครับ ตอนเช้าน่ะบ่มีเวลา สับหญ้าให้งัวนะครับ ผมก็เฮ็ดคือกันนะครับ ผมเฮ็ดแบบนี้นะครับ ผมสับไว้นะครับ สับไว้ ตอนแลงนะครับ ตอนเช้าคือเอาให้กินเลยนะครับ สับใส่กะต่าไว้จั่งซี้นะครับ นี่นะครับ ผมสับไว้จั่งซี้เลยครับ สับไว้ตอนแลงนะครับ เช้ามาพอหามให้กินเลยครับ สำหรับคนที่บ่มีเวลานะครับเฮ็ดจั่งซี้ได้นะครับ หรือ คนที่ ต้องการแบบ สะดวกสบายในยามเช้านะครับ นี่เฮ็ดจั่งซี้ได้เลยครับ สับไว้นะครับ นะครับ ผมก็จะเอาให้งัวกินเลยนะครับ ท่าเบิ่งตอน เอาให้งัวกินนะครับ ตอนงัวมันกินแล้วนะครับ เพราะว่า ถ่ายผู้เดียวครับมื้อนี้ บ่มีมือถือนะครับ ไป นี่นะครับ งัวกินดีครับ สำหรับคนที่ถามผมนะครับว่า สับไว้จั่งซี้ สิเหม็นอับ สิเน่าบ่ ก็บ่นะครับ ตอบได้เลยว่าบ่ แต่ว่าก็สิมี อ่า ความร้อนแหน่นะครับ เพราะอากาศช่วงนี้มันร้อนนะครับ ก็เฮ็ดให้หญ้าร้อนร้อน อับอับแหน่นิดนึงนะครับ <coughs> แต่ว่าก็บ่มีกลิ่นนะครับ งัวเขาก็กินคือเก่านะครับนี่ คนที่ย้านงัวบ่กินนะครับ กินคือเก่าครับ แค่ผ่านไปแค่คืนเดียวนะครับ ให้มากินยามเช้าคือเก่าจั่งซี้นะครับ นี่นะครับ คนที่บ่ บ่ค่อยมีเวลานะครับ ตอนเช้านะครับ ต้องเฮ็ดแบบนี้เลยนะครับ เหมือนแบบ อ่า มีเฟืองนะครับ เอาเฟืองให้งัวโยน โยนให้งัวจั่งซี้นะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับ แค่เราสิเสียเวลาตอน แลงนะครับ เราก็สิสับไว้ให้ จั่งซี้นะครับ สับไว้ใส่กะต่าไว้จั่งซี้นะครับ ตอนเช้ามาก็เอาให้กินจั่งซี้เลยครับ นะครับ กินดีครับ บ่มีเหม็นอับเหม็นชื้นนะครับ แค่มีความร้อนแหน่นะครับ นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าหญ้ามันสับไว้นะครับ มันเกิด การช้ำนะครับ กินดีครับ กินคือเก่าครับ เฮ็ดจั่งซี้ก็ดีนะครับ คนที่บ่มีเวลาเลี้ยงวัวนะครับ ก็เลี้ยงได้นะครับ ไปเฮ็ดงานตอนเช้านะครับ ก็สับไว้ตอนแลงนะครับ ตัดตอนแลงสับไว้ ให้มันได้กินตอนเช้านะครับ เสียงหยำครับ แซ่บหลาย ทองคูณ แม่นี่ใกล้ออกแล้วครับ อีกสองเดือน แซ่บคักครับ แซ่บบ่อ้ายหลอย หึ แซ่บคือเก่าเนาะลูกเนาะ มันก็ บ่ได้เฮ็ดให้เน่านะครับ แค่ผ่านไปแค่ คืนเดียวเท่านั้นครับ เช้ามาก็เอาให้กินนะครับ มันก็สิมี ช้ำแหน่นะครับ เพราะว่า หญ้ามันถูกการสับการบดนะครับ มันก็สิ อัดกันนะครับ มันก็ร้อนร้อนแหน่นะครับ อากาศช่วงนี้มันร้อนนะครับ เอ้ กินดีดี เอาละครับ ผู้ใดมักคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ผมนำแหน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีครับ